วันนี้ผมจะเอาขนมไปแจกทำบุญวันพ่อนะครับ ฝากคุณยายของเราไปนั่นเองนะครับทุกคนไปเลย
ไปเลย เนื่องในวันพ่อแห่งชาติก็ขอให้ทุกคนมีความสุขในวันพ่อนะครับ วันนี้เราจะเอาแซนด์วิชเนยน้ำตาลไปทำบุญนะครับ โดยอาจารย์แม่จะเป็นคนรับสายบุญเป็นสะพานบุญให้กับเรา เป็นแซนด์วิชเนยน้ำตาลนะจ๊ะอาจารย์แม่ ฝากบอกทุกคนด้วยว่าสุขสันต์วันพ่อนะจ๊ะ
เอาเลื่อนเข้ามาเถอะ
บ๊ายบาย
สาธุสาธุเด้อยกใส่หัวฐานทอดใจเก่งป๊อดใจดีถึงนางธรณีจำจื้อจดซื้อไว้ในหันสุอันถึงกุมพลกุมพันทั้งสีทุกทนหน้าถึงวีนผมลงมาชมผลฐานของลูกหลานเด้อบริจาคมาก็ให้ได้คืนร้อยเท่าทวีคูณ ขอให้ทุกคนอยู่เย็นเป็นสุขเฮงเฮงรวยรวยถูกหวยลอตเตอรี่รางวัลที่หนึ่งเด้อสาธุ
เดี๋ยวพรุ่งนี้เราก็จะมีกัลยาณมิตรจากฝั่งลาวมาเยี่ยมชมศูนย์เรียนรู้ของเรานะจ๊ะ สิบโมงเช้าพบกันที่นี่จ้า บ๊ายบาย